วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูข้อดีของการสั่งตัดกับที่ร้านเราค่ะ พี่ๆคะสำหรับงานสั่งตัดกับทางร้านนะคะ พี่ๆสามารถเลือกแบบเลือกทรงได้นะคะ เลือกผ้าผืนที่ชอบ ตัดตามไซส์ของตัวเอง เดี๋ยววันนี้นะคะน้อยมาจะพาพี่ๆมาดูแบบและก็ทรงต่างๆของที่ร้านค่ะ แบบแรกนะคะ นี่เลยจากแบบนี้นะคะจะเป็นทรงแบบเรียบๆปล่อยหางปลาด้านล่าง ลูกค้าเลือกแบบเองนะคะ เลือกผ้าเอง พี่ๆคิดว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับเรา พี่ๆสามารถแจ้งดีไซน์ได้นะคะ โดยที่อิงจากแบบของทางร้าน ทรงนี้ฮิตมากๆเลย เป็นทรงหน้า สาม หลัง สาม คือถ้าพูดคำนี้ช่างเข้าใจเลยค่ะ พี่ๆนะคะสามารถแจ้งแขนเนี่ยเป็นแขนกระบอกธรรมดาก็ได้ หรือจะเอาเป็นแขนยาวก็ได้ อย่างเช่นคอเนี่ยถ้าไม่ชอบคอปีนแบบนี้นะคะทำเป็นงานคอปาดหรือคอกลมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โทนสีผ้ามีให้เลือกหลากหลาย มีแบบให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย รูปภาพอยู่ในอัลบั้มหน้าเพจ พี่ๆสามารถไปเลื่อนดูแบบเพลินๆได้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสงสัยนะคะว่าน้องมาปกติขายทางช่องทางไหนนะคะ เราจะขายอยู่ที่เพจมัทนีผ้าไทยค่ะ นี่เลยจ้ะ อันนี้คือจะเป็นแบบชุดตัวอย่างนะคะ จริงๆเป็นงานตัดของพี่ๆท่านอื่นนะ แต่ว่าวันนี้เอามาโชว์ให้ดูกัน ยังมีอีกหลายแบบฝากพี่ๆติดตามชมกันด้วยนะคะ